เลยนะครับใส่เยอะๆได้เลยครับ
สามพอ
มีที่นี่ที่เดียวในสมน้ำพระองค์ใหญ่
อืม
อืมดีไว้
สามพอเอาจริงพอแล้วสาม กี่อัน
สามไง
แค่สามก็พอ
เฮงเฮงเฮง ไป
เฮ้ยโทษทีครับ
เฮงเฮงเฮง
มาใครจะเป็นคนหมุนเชิญเลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
หมุนหมุนหมุน หมุน
อันนี้ต้องหมุนไปทางด้านโน้น
ของเรา
มาด้านนี้
นี่ครับนี่
หมุน
เอามาดิมาดิ
เร็วช่วยดิเอา
หมุนไป หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปหมุนไปเรื่อยๆ
หมุนจนกว่าดอกไม้สีแดงจะมาถึงเราฮะเดี๋ยวสลับกันบ้างก็ได้นะครับ
ดอกไม้สีแดงไหนวะ มาช่วยกันดิเอา
เดี๋ยวเผื่อถ่ายรูปด้วย
มาทางไม่ได้ปิดไปแล้ว
จะได้บุญด้วยกัน
ไปเอากล้องถ่ายเลย
เลย
เอาไป อย่าหยุดนะเว้ย
ดอกไม้สีแดงไหนอะไม่มีอ๋อดอกไม้สีแดงมาแล้ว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 
ได้แล้วครับได้แล้ว ครึ่งหนึ่งนะครับ หมุนเรื่อยๆเลย้จ้า
โอ เอา
ดีมาหมุนเลย
เอามาเร็ว
อ้าว มึงจะหมุนไม่ใช่เหรอ
สลับกันบ้างครับสลับกันบ้าง
เอาเร็วเร็วมาเร็ว ช่วยกันดิ
เดี๋ยวจุดก่อนก็ได้ครับสลับกันได้ครับ
เออเอา เหนื่อยแล้วเว้ย
อ้าวเร็วตี
เผื่อพี่เขาถ่ายรูปไหม
หมุนกระเป๋าเลย
เนี่ย เนี่ยดีอัดวีโอไว้อยู่
โอเคครับ
ไม่หนักเลยนึกว่าเบาๆ
หนักนะครับหนัก บุญหนักครับบุญหนัก
นึกว่าเบาๆเฮ้ยไง
เออเมื่อยเลย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงหมุนไปเลย
หยุดยัง หยุดยัง
หมุนไปเลยอีกนิดนึงครับ
หยุดยัง
อีกนิดนึงพอโอเคปล่อยได้เลยครับปล่อยได้เลย
ถึงละ หยุดยัง
เดี๋ยวทีเนี้ยพี่ช่วยกันดึงเชือกข้างหน้าครับเป็นการเทครับดึงช้าๆนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง แป๊บนึงใครจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอรอแป๊บนึง
ดึงบุญดึงบุญก่อนดึงบุญก่อน
ถ่ายไปสิ
ไม่ต้องถ่ายอ่ะดึงเลย
ไม่ถ่ายเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้
ค่อยๆดึงนะครับ
เดี๋ยวนี้ส่ง
ค่อยๆดึงแล้วเท
ให้เทช้าๆจะสวย
อ๋อเทช้าๆเอาดึง เอา
ค่อยๆ
นี่ไง
เออช้าๆอย่าเทเลยอย่าเทเลยเร็ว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 รางวัลที่หนึ่งเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
ปล่อย